ถึงแม้หญิงชาวเขาซึ่งมีหน้าตาเหมือนกับเหมยยินจะเดินสะพายตะกร้าผ่านไปแล้วก็ตาม อดีตเจ้ากรมการข่าวซึ่งแอบดูอยู่ที่รอยแตกของผนังห้องก็ยังส่งสายตามองตามไปอย่างชนิดแทบไม่กระพริบ และพอร่างของหญิงสาวซึ่งเคยมีความสัมพันธ์สวาทกับตัวเองมาแล้วเดินลับสายตาไป พลโทณรงค์อัศวราชก็ลุกขึ้นเดินสำรวจไปตามฝาห้องที่ขังตัวเอง พร้อมกับใช้มือลูบสัมผัสไปด้วยอย่างพินิจพิจารณา ไมโครโฟนขนาดจิ๋วที่เสียบซ่อนอยู่กับซอกผนัง ทำให้อดีตเจ้ากรมข่าวต้องถอนหายใจออกมาแรงๆด้วยความโล่งอก แผนการอย่างหนึ่งซึ่งถูกกำหนดขึ้นมาในสมอง และพร้อมกันนั้นพลโทณรงค์ก็พูดขึ้นมาดังๆเหมือนกับเจตนาจะให้บุคคลซึ่งแอบดักฟังอยู่ปลายสายได้ยินอยู่ในที เหมยยินเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักกว่าผู้หญิงทุกๆคนที่ฉันเคยรู้จักมา ฉันไม่เคยลืมเธอเลยถึงแม้ฉันจะโดนบังคับให้ลาออกจากราชการฉันก็ยังสามารถที่จะเอาเธอมาเลี้ยงดูอุ้มชูให้ทัดเทียมคนอื่นได้ ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้จะใช่เหมยยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ประโยคสุดท้ายอดีตเจ้ากรมการข่าวแกล้งพึมพำ และพร้อมกระเดินพล่านไปมาเหมือนก็จะมาเกิดอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน พลโทณรงค์นั่งกระสับกระส่ายอยู่บนเก้าอี้สามขาอยู่พักใหญ่ ชาวเหยาก็นำอาหารเที่ยงเข้ามาให้ถึงในห้อง ผู้การอองมองอยู่ไหน วะต้องการพบผู้การอองมอง อดีตเจ้ากรมการข่าวลองเชิงด้วยการถามเป็นภาษาไทยออกมา ผมมีหน้าที่เอาข้าวมาให้คุณกิน ผมไม่มีหน้าที่ตอบคำถาม คนภูเขาเผ่าเหยาพูด พลางวางชามข้าวลงบนโต๊ะแล้วหันกลับเดินพรวดออกจากห้องเหมือนกับจะตัดบทการสนทนาอยู่ในที ความหิวทำให้อดีตท่านเจ้ากรมการข่าวต้องผวาเข้าไปหาชามข้าว และใช้ตะเกียบผุยเข้าปากอย่างตะกุมตะกาม จากเที่ยงถึงเย็นก็ไม่มีชาวเหยาปรากฏกายเข้ามาอีกเลย จนกระทั่งพลบค่ำอาหารเย็นก็ถูกชาวเหยาคนเดิมนำมาวางเอาไว้ที่พื้นอีกครั้ง ผู้การอองมองอยู่ไหน พลโทณรงค์เอ่ยถามออกไปอีก พรุ่งนี้จะเป็นวันเซ่นผี คุณจะพบกับผู้การได้ในงานพิธีของเรา ชาวเหยาคนที่นำอาหารเย็นมาให้ตอบเป็นภาษาไทยภาคกลางอย่างชัดถ้อยชัดคำ แล้วก็ผุนผันออกจากห้องไปด้วยท่าทางรีบร้อน อดีตเจ้ากรมข่าวทหารบกรับประทานอาหารเย็นเสร็จสรรพ แล้วก็เอนตัวลงนอนบนแคร่ไม้ซึ่งใช้แทนเตียงและโต๊ะอาหารไปพร้อมๆกัน สภาพอันหนาวเหน็บบนยอดดอยภูลังกาทำให้พลโทณรงค์อัศวราชต้องนอนงอกองงอขิงและเผลอตัวหลับรวดเดียวจนกระทั่งรุ่งเช้า เสียงกลองที่ดังตึงตังทำให้อดีตเจ้ากรมการข่าวต้องสะดุ้งขึ้นมา และก็อดแปลกใจไม่ได้ที่ร่างกายของตัวเองมีผ้าห่มขนสัตว์คลุมเอาไว้ให้ตลอดทั้งตัว อันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า ในขณะที่ตัวเขาหลับสนิทจะต้องมีผู้หนึ่งผู้ใดลอบเอาผ้าห่มมาคลุมให้อย่างไม่ต้องสงสัย เสียงของกลองที่ดังกระหึ่มอยู่ทำให้พลโทณรงค์ไม่มีเวลาที่จะคิดถึงผู้หวังดีคนนั้น สลัดผ้าห่มออกจากตัวได้ก็ผวาไปที่รอยแตกของผนัง พลางแนบสายตามองออกไปอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ เกือบจะเป็นจังหวะเดียวกันที่ประตูห้องก็ถูกเปิดออก คนภูเขาเผ่าเหยาคนเดิมโผล่หน้าเข้ามาพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆผู้การอองมองเชิญคุณไปร่วมพิธีเซ่นผี ตามผมมา พอพูดจบ ชาวเหยาหน้าตาดุก็ผละออกจากห้อง เล่นเอาพลโทณรงค์อัศวราชต้องตามไปติดๆจิตใจบังเกิดความตื่นเต้นอยากจะเห็นพิธีเซ่นผีของชาวเขาขึ้นมาตะหงิดตะหงิด ปรากฏว่าบ้านเรือนของชาวเหยาที่พลโทณรงค์เดินผ่านไปเงียบเหงาผิดปกติ อันแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่า ขณะนี้ชาวเขาทุกคนจะต้องไปร่วมพิธีเซ่นผีณบริเวณที่เสียงกลองดังแว่วๆอยู่นั้นอย่างไม่ต้องสงสัย และก็จริงอย่างที่อดีตท่านเจ้ากรมการข่าวคาดการเอาไว้ไม่มีผิด พอเคลื่อนที่เข้าไปจนจะถึงลานกว้างซึ่งมองเห็นลิบๆอยู่เบื้องหน้า ก็มองเห็นชาวเหยาทั้งชายและหญิงในเครื่องแต่งกายชุดชาวเขา ยืนล้อมวงเป็นกลุ่มใหญ่อยู่เบื้องหน้า เสียงกลองดังทึมๆแรงขึ้นกว่าเดิม ต่อจากนั้นก็มีเสียงฉาบดังสลับเป็นจังหวะแทรกซ้อนขึ้นมาอีก ฟังดูหนวกหูพอๆกับเสียงล่อโกะเวลาเชิดสิงโตยามตรุษจีนก็ไม่ปาน อดีตท่านเจ้ากรมการข่าวถูกพาเดินฝ่ากลุ่มคนขึ้นไปนั่งบนนอกชานของบ้านหลังใหญ่ที่กำลังทำพิธี มองเห็นควันธูปลอยคละคลุ้ง เหยาทั้งหญิงและชายนั่งกันสลอนโดยมีหมอผีผู้กระทำพิธีเซ่นผีแต่งกายลุ่มล่ามเขียนหน้าเขียนตายืนอยู่หน้ารูปเทพเจ้าซึ่งเป็นภาพเขียนสีน้ำมันลักษณะเหมือนกับรูปขุนนางจีนโบราณหลายคนในรูปแผ่นเดียวกัน หมอผีสั่นละคังอยู่ไปมา ปากก็พร่ำสวดมนต์ด้วยภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง ผู้การอองมอง ถึงแม้หน้าตาของหมอผีจะถูกเขียนทับด้วยสีจนมองใบหน้าเดิมไม่ถนัดชัดเจน แต่พลโทณรงค์อัศวราชก็สามารถจำลักษณะท่าทางได้เป็นอย่างดี จึงอุทานอยู่ในใจด้วยความตื่นเต้น นั่งอยู่เฉยๆเสร็จพิธีผู้การจะมาพบกับคุณเอง ชาวเหยาคนที่พาพลโทณรงค์มานั่งบนโลงพิธีกำชับ และพาตัวเองผละออกไปร่วมพิธีด้วยท่าทางรีบร้อน อดีตท่านเจ้ากรมการข่าวขยับปากจะพูด แต่พอเห็นหญิงชาวเหยาสามสี่คนนำถ่านสุกไฟลุกแดงมาเทบนแผ่นสังกะสีกลางบ้าน ก็ต้องสงบปากสงบคอจ้องมองดูเหตุการณ์ต่อไปอีกด้วยใจจดจ่อ หญิงชาวเหยาเกลี่ยถ่านแดงๆให้กระจายออกจากกัน ความร้อนจากก้อนถ่านทำให้เหงื่อไหลซึมออกมาเต็มใบหน้าไปหมด ทั้งๆที่อากาศบนยอดเขาก็หนาวเหน็บไปทั่วทุกรูขุมขน บัดดลนั่นเองอดีตท่านเจ้ากรมการข่าวก็ต้องเบิกตากว้างเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อมองเห็นผู้หญิงชาวเหยาคนที่มีรูปร่างและหน้าตาเหมือนกับเหมยยินเดินหลับตาพลิ้มเข้ามาในกองถ่านอย่างชนิดไม่กลัวเท้าพอง แล้วเริ่มลุยไฟไปรอบๆท่ามกลางเสียงกลองและฉาบที่กระหน่ำตีรัวอย่างถี่ยิบขึ้นกว่าเดิม ไม่เฉพาะแต่เดินลุยไฟอย่างเดียวเท่านั้น หญิงชาวเหยาที่รูปร่างและหน้าตาเหมือนกับเหมยยินทุกระเบียดนิ้วยังได้ก้มลงโกยก้อนถ่านแดงๆเหล่านั้นขึ้นมาลูบหน้าลูบตาเหมือนกับว่ามันเป็นก้อนน้ำแข็งก็ไม่ปาน ด้วยอิทธิฤทธิ์ของข้า ไฟจะไม่มีวันไหม้ผิวเหนือของเหมยยินเลยแม้เท่าธุลีดิน ลุยต่อไปเหมยยิน หมอผีซึ่งพลโทณรงค์จำได้ว่าที่แท้จริงเป็นคนเดียวกับพันเอกอองมองแห่งกองรบพิเศษพม่าพึมพำออกมาพร้อมกับสวดมนต์สลับกันไปอย่างไม่ขาดปาก เล่นเอาอดีตท่านเจ้ากรมการข่าวถึงกับอ้าปากค้างด้วยความอัศจรรย์ใจ ธิดาชาวเขาของเราถูกคนเมืองหลอกเอาตัวไป บัดนี้พ่อได้นำกลับคืนสู่ถิ่นกำเนิดแล้วในวันเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษของเราพอดี หมอผีซึ่งยืนหลับตาสั่นกระดิ่งอยู่ก็ตะโกนออกมาเหมือนกระโดนสิงสู่ด้วยอิทธิฤทธิ์และวิญญาณของผู้ศักดิ์สิทธิ์ประจำดอยภูลังกายังไงอย่างนั้น ใคร ใครเหยียดหยามน้ำใจพวกเรา ใครหลอกเหมยยินไป ชาวบ้านเหยาตะโกนถามด้วยหัวใจเครียดแค้น ตำรวจตระเวนชายแดนห้วยเฟือง หมอผีใส่ไฟตชดที่ประจำอยู่ในฐานปฏิบัติการห้วยเฟือง เหมือนกับจะตอกย้ำความเจ็บปวดเข้าไปในหัวใจของชาวเหยาภูลังกาให้เจ็บแขนยิ่งขึ้นไปอีก ฆ่ามัน สังหารมัน พ่อต้องนำพวกเราไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้ และก็ดูเหมือนการปลุกระดมจะได้ผลเกินคาด พวกผู้ชายชาวเหยาที่นั่งหน้าสลอนร่วมพิธีอยู่ต่างก็ตะโกนพร้อมกับลุกขึ้นยืนเหมือนกับนัดกันเอาไว้ ใบหน้าและอากัปกิริยาเท่าที่แสดงออกมีความเครียดแค้นในการกระทำของตำรวจตระเวนชายแดนอย่างสังเกตเห็นได้ชัด สงครามปลุกระดม สงครามปลุกระดมพวกชาวเขาให้กระด้างกระเดืองต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทย ท่านอดีตเจ้ากรมการข่าวซึ่งได้รู้เห็นพิธีเซ่นไหว้ผีของชาวเหยาอย่างบังเอิญ พึมพำอยู่ในใจด้วยสีหน้าวิตกกังวล แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ มีวิธีเดียวที่ทำได้ในขณะนั้นก็คือสงบจิตสงบใจเฝ้าดูสงครามปลุกระดมต่อไปด้วยความตื่นเต้นสุดขีด จบตอนที่สิบเก้าแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ข้าจะทำให้ร่างกายของพวกเจ้าสามารถทนต่อความเจ็บปวดได้ชั่วนิรันดร์ มา ลงมาลุยไฟด้วยกัน หลังจากปลุกระดมชาวเขาเผ่าเหยาให้มีจิตใจเครียดแค้นเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยแล้ว คนทรงเจ้าชาวเหยาดอยภูลังกาก็ยังสร้างขวัญและกำลังใจชาวเขาทั้งมวลด้วยการชักชวนให้ลุยไฟเหมือนกับจะอวดอิทธิฤทธิ์และเวทมนต์ของตัวเขาเองอยู่ในที ชายฉกรรจ์ชาวเหยาซึ่งมีความศรัทธาและเชื่อมั่นคนทรงเจ้าอยู่แล้ว แย่งกันลงไปลุยไฟอย่างไม่เกรงเกรงอะไรทั้งสิ้น นอกจากนั้นก็ยังก้มลงหยิบก้อนถ่านแดงๆขึ้นมาลูบหน้าและร่างกายอย่างหน้าตาเฉย โดยมีคนทรงเจ้าสั่นกระดิ่งพร่ำสวดมนต์และปลุกใจอย่างไม่ขาดระยะ ใครผ่านพิธีลุยไฟอันศักดิ์สิทธิ์ของข้า ชีวิตของผู้นั้นจะนิรันดร์ตลอดชาติ ศัตรูจะไม่มีวันเห็นหยดเลือดของพวกเจ้าแม้เท่ารอยเล็บข่วน คำอวดอ้างของคนทรงเจ้าที่ทำให้ชาวเย้าทั้งมวลที่นั่งหน้าสลอนอยู่หน้าชานบ้าน ต่างก็แย่งกันลุยไฟชุลมุนวุ่นวายไปหมด อดีตท่านเจ้ากรมการข่าวทหารบกอดที่จะมหัศจรรย์ใจในเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาไม่ได้ แต่ถึงจะตื่นเต้นขนาดไหนก็ตามพลโทณรงค์อัศวราชก็ไม่ได้แสดงท่าทางออกมาจนผิดปกติไปจากธรรมดา เพียงแต่จ้องมองตานิ่งอยู่อย่างชนิดไม่กระพริบเท่านั้น พิธีลุยไฟไม่ได้จบสิ้นลงอย่างง่ายๆ ถ่านไฟก้อนแดงๆถูกนำมาเพิ่มเติมอีกเป็นระยะระยะ ท่านเจ้ากรม จะนั่งนิ่งเฉยอยู่ทำไม ร่วมพิธีลุยไฟกับพวกเราสิครับ เดี๋ยวท่านจะเป็นชาวเหยาโดยสมบูรณ์ จู่ๆคนส่งเจ้าชาวเหยา ซึ่งตลอดเวลาไม่ได้มองพลโทณรงค์เลยก็พูดขึ้นมาดังๆ พร้อมก็จ้องสายตามองมาที่อดีตท่านเจ้ากรมเหมือนจะมีเลสในอะไรสักอย่างหนึ่ง พลโทณรงค์ก็ชายชาติทหารเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องการจะพิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการลุยไฟให้เห็นดำเห็นแดงกันเสียเลย จึงตัดสินใจลุกขึ้นเดินก้าวเข้าไปยืนบนแผ่นสังกะสี ซึ่งขณะนี้ถูกผู้หญิงชาวเหยานำถ่านก้อนแดงๆมาเกลี่ยจนเต็มไปหมด น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักแทนที่จะหลอนลุกไหม้ลุกพอง ฝ่าเท้าของท่านอดีตเจ้ากรมการข่าวกลับรู้สึกอุ่นๆ พลโทณรงค์อัศวราชก็เลยเดินย่ำเท้าอันเปลือยเปล่าไปบนกองถ่านแดงๆอย่างหน้าตาเฉย มันเป็นความแปลกมหัศจรรย์ที่พิสูจน์ไม่ได้ และแม้กระทั่งท่านอดีตเจ้ากรมการข่าวกลับไปนอนพักผ่อนอยู่ภายในห้องพักแล้วก็ตาม เมื่อพลิกฝ่าเท้าขึ้นสำรวจดูก็ปรากฏว่าไม่มีร่องรอยของการผุพองปรากฏอยู่เลย เป็นที่น่าสังเกตว่าในขณะที่พลโทณรงค์กำลังลุยไฟอยู่นั้น หญิงชาวเหยาซึ่งหน้าตาเหมือนกับเหมยยินได้หายตัวออกไปจากโรงพิธีอย่างน่าเคลือบแคลงใจ แต่พอถึงเวลาอาหารค่ำเท่านั้น หญิงชาวเหยาหน้าตาคล้ายกับเหมยยินก็ถือถาดอาหารเข้ามาภายในห้องอดีตท่านเจ้ากรมด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เหมยยิน เหมยยินใช่ไหม เหมยยินยิ้มพร้อมกับวางถาดอาหารลงบนโต๊ะ ต่อจากนั้นก็เดินเข้ามาคุกเข่ายกมือไหว้พลโทณรงค์อัศวราชด้วยท่าทางอ่อนช้อย ปากก็พึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน สวัสดีค่ะเหมยยินดีใจมากที่ท่านเจ้ากรมยังจำผู้หญิงชาวเขาคนนี้ได้ อดีตเจ้ากรมการข่าวดึงร่างของธิดาชาวเขาขึ้นมานั่งบนขอบเตียง สายตาจ้องไปที่ผนังห้องณบริเวณที่ไมโครโฟนขนาดจิ๋วลึกลับซ่อนอยู่แวบหนึ่ง ปากก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ฉันถูกออกจากราชการ ขณะนี้ฉันเป็นชาวเขาดอยภูลังกาเหมือนกับเธอนั่นแหละ ถูกออกจากราชการ ท่านถูกออกจากราชการเรื่องอะไรคะ เหมยยินซัก ใบหน้าหวานซึ้งบังเกิดแววสลดลงอย่างสังเกตเห็นได้ชัด พัวพันการค้าอาวุธเถื่อนฉันถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนและถูกบังคับให้ลาออก ในขณะที่พูดอดีตท่านเจ้ากรมก็เอื้อมมือลงไปลูบคลำปลายเท้าของเหมยยิน เล่นเอาธิดาชาวเขาต้องเงยหน้าขึ้นมาถามด้วยความแปลกใจ มีอะไรเหรอคะ ฉันอยากดูฝ่าเท้าของหนูฝ่าเท้านุ่มนิ่มแบบนี้ไม่น่าจะทนความร้อนจากถ่านก้อนแดงๆได้เลย พลโทณรงค์อัศวราชพูด พลางใช้มือลูบไล้บนฝ่าเท้าของเหมยยินด้วยความอัศจรรย์ใจ อุ๊ยจักจี้ค่ะ ธิดาชาวเขาอุทานพร้อมกับใบหน้าแดงซ่านขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนเพราะท่านเจ้ากรมไม่ได้ลูบไล้ฝ่าเท้าแต่อย่างเดียวเท่านั้น มืออันซุกซนของพลโทณรงค์ค่อยๆขยับผ่านปลีน่องขึ้นมา จนกระทั่งถึงซอกขาและถ้าเหมยยินไม่หลังแขนเอาไว้ มือข้างดังกล่าวของอดีตเจ้ากรมต้องขยับสูงขึ้นกว่าเดิมอย่างไม่ต้องสงสัย อยู่กับฉันเถอะนะถึงแม้ฉันจะโดนออกจากราชการฉันก็ยังมีเงินทองพอที่จะเลี้ยงดูเธอได้อย่างสบาย พลโทณรงค์ดึงล้านอ่อนๆแอนของเหมยยินเข้ามาแนบอก ริมฝีปากซบลงไปกระซิบกระซาบที่ใบหู กลิ่นหอมซึ่งกลุ่นอยู่ตรงซอกคอทำให้อดีตท่านเจ้ากรมฝังจมูกลงไปอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ อดีตธิดาชาวเขาคลางออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ริมฝีปากเบี่ยงเข้าหาใบหน้าของพลโทณรงค์อย่างจงใจ ปากของคนทั้งสองก็เลยประกบจูบกันด้วยความดูดดื่ม ลวดลายการจูบปากของเหมยยินทำให้หัวใจของอดีตนายพลแห่งกองทัพบกไทยแทบจะหยุดเต้น มันว่าวิวไปหมดทางล่างมันรู้สึกตัวอีกทีก็อีตอนแผ่นหลังแตะพื้นที่นอนโดยมีร่างของธิดาชาวเขาเอ็นทับลงมานอนขวางคางเกยหน้าลอนท้องจ้องมองตาแป๋วอย่างไร้เดียงสา ปากอันจิ้มลิ้มเผยอพูดมองเห็นไรฟันขาวเหมือนกับไข่มุกราคาแพง ท่าน ท่านจะเลี้ยงดูเหมยยินจริงๆเหรอคะ จริงจ้ะ พลโทณรงค์รับคำอย่างหนักแน่น มือข้างหนึ่งยกขึ้นไปลูบศีรษะเหมยยินด้วยท่าทางละมุนละไม แต่แต่ท่านมีภรรยาแล้วนี่คะ เหมยยินแย้งขึ้นมาด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง นั่นคือภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากที่หอบหิ้วกันมาตั้งแต่ฉันยังเป็นหนุ่ม เธอไม่ต้องกลัว ฉันมีเงินพอที่จะเลี้ยงดูเธอให้สุขสบายไปตลอดชาติ คำตอบของพลโทณรงค์ทำให้เหมยยินต้องฟุบหน้าลงจูบหล่อนหน้าท้องของอดีตท่านเจ้ากรมการข่าวทหารบก ซึ่งขณะนี้ชายเสื้อถูกเลิกขึ้นมองเห็นไขมันเป็นก้อนอย่างถนัดชัดเจน จูบไม่จูบเปล่าอดีตธิดาชาวเขายังใช้ปลายลิ้นละเลียดสะดือของท่านเจ้ากรมไปรอบๆเล่นเอาพลโทณรงค์ต้องเขมวท้องด้วยความซ่านสยิว ผู้การอองมองคงจะอยู่บนโลงพิธีใช่ไหมครับ อดีตท่านเจ้ากรมการข่าวถามถึงคนทรงเจ้าด้วยน้ำเสียงปกติ พยายามไม่ให้เหมยยินรู้ว่าเป็นการสอบถามหาข่าวกรองอยู่ในที พ่ออ๋อ ผู้การ ผู้การอองมองไม่อยู่หรอกค่ะ ท่านคุมขบวนทหารชาวเขาไปโจมตีฐานตชดที่ห้วยเฟือง เหมยยินตอบออกมาตามความเป็นจริง อดีตเจ้ากรมการข่าวก็ไม่ได้ซักถามอะไรต่อไปให้เป็นที่ผิดสังเกต มือข้างหนึ่งสอดล้วงลงไปในคอเสื้อของหญิงสาวจนกระทั่งถึงแผ่นหลัง แล้วควานหาเสื้อใน เมื่อปลายนิ้วสัมผัสก็ขอเกาะก็ปลดออกจากกันด้วยความชำนิชำนาญ จากนั้นอดีตท่านเจ้ากรมการข่าวก็ขยับร่างของเหมยยินให้นอนลงเคียงข้าง หญิงสาวยังไม่ทันจะตั้งตัวด้วยซ้ำไป มืออันซุกซนของพลโทณรงค์ก็สอดล้วงชายเสื้อเข้าไปดึงยกทรงที่ปิดคลุมหน้าอกอยู่อย่างมินเมให้หลุดออกจากกัน ทรวงอกของหนูเหมือนจะร้อน ขอดู ฉันขอดูหน่อยนะ อดีตเจ้ากรมการข่าวพูด พลางพลิกกายวูบขึ้นไปนอนทาบอยู่บนร่างของเหมยยิน เล่นเอาหญิงสาวถึงกับร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ อุ๊ย หนัก ตัวท่านหนักจังเลย ท่านไม่ทานข้าวเย็นก่อนหรือคะ ประโยคสุดท้าย เหมยยินพูดด้วยความเป็นห่วง เอาไว้ทีหลัง ฉันจะกินอาหารทิพย์นี่ก่อน อดีตท่านเจ้ากรมพูดเป็นปริศนา อาหารทิพย์มีเหรอคะ เหมยยินย้อนถามขึ้นอย่างไร้เดียงสา นี่ยังไง ในขณะที่พูด อดีตท่านเจ้ากรมก็ซบริมฝีปากลงไปบนติ่งเหนือยอดสูงสุดของทรวงอก แล้วสอนใสอย่างละมุนละไมด้วยปลายชิวหา เล่นเอาเหมยยินถึงกับแอนตัวขึ้นจากผืนอย่างไม่รู้สึกตัว โอ้ยท่านขา ท่านทำให้เหมยยินมีความสุขที่สุดในโลก เหมยยินอยากจะถามอะไรท่านอย่างหนึ่ง ท่านจะต้องบอกเหมยยินตามตรงนะคะ ถึงแม้ลักษณะท่าทางของเหมยยินเหมือนกับจะมีความสุขจนกระทั่งลืมตัว แต่คำพูดสองสามประโยคสุดท้ายของหญิงสาว ก็เหมือนกับจะเป็นคำถามในการหาข่าวกรองอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในที และเมื่ออดีตท่านเจ้ากรมการข่าวพยักหน้า เหมยยินก็ยิงคำถามออกมาทันที เหมยยินทราบว่าคลังอาวุธเถื่อนที่ท่านจะจัดส่งให้ทหารกะเหรี่ยงอยู่ในพรมแดนพม่า เหมยยินอยากเห็นจังเลยค่ะ ท่านพาเหมยยินไปดูได้หรือเปล่าคะ อดีตท่านเจ้ากรมการข่าวยิ้มอยู่ในใจด้วยความสมหวัง เพราะรอโอกาสที่จะตอบคำถามดังกล่าวนี้อยู่นานแล้วเช่นกัน จบตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ